ข่าวดีมากสำหรับช่วงนี้ รัฐบาลจ้างงานท้องถิ่นให้เงินเดือน 15,000 บาท เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังข่าวสารนี้กันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับล่าสุด 1 กันยายน 2563 นะครับวันนี้ก็มีข่าวดีมากๆเลยนะครับมาฝากกับพี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนซึ่งช่วงนี้กำลังว่างงานและหลายคนก็กำลังตกงานอยู่นะครับสำหรับวันนี้ทางภาครัฐนะครับได้เปิดให้สมัครงานนะครับและจะมีการจ้างงานเนี่ยในท้องถิ่นกันด้วยและมีเงินเดือนให้มากถึง 15,000 บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปชมข่าวสารนี้กันได้เลยนะครับล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมทางเพจ Facebook นะครับนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับท่านเนี่ยเป็นรองโฆษกรัฐบาลนะครับกรมการปกครองเปิดรับสมัครงาน 14,510 อัตราทั่วประเทศนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนสำหรับวันนี้ก็เริ่มรับสมัครกันไปแล้ว 1 วันนะครับก็ยังมีเวลาอีกนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 และวันที่ 3 นะครับสำหรับวันที่ 4 5 6 7 นั้นก็จะเป็นวันหยุดราชการนะครับถ้าใครที่อยากจะไปสมัครอีกนะครับก็ให้ไปในสัปดาห์หน้าได้นะครับสำหรับวันที่ 8 9 10 นะครับเป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับข่าวนี้ข่าวสารนี้นะครับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็ได้เปิดประกาศรับสมัครลูกจ้างเหมาบริการในโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการตำบลสมาร์ททีมนะครับจำนวน 14,510 อัตราทั่วประเทศนะครับรับสมัครตำบลละ 2 อัตรา ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กันยายนโดยเป็นเจ้าหน้าที่จัดเก็บเอกสารจัดเก็บข้อมูลทั้งระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอและทำการบันทึกข้อมูลและประสานงานนะครับมีการทำสัญญาจ้างเนี่ยถึง 12 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับก็คือจะเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 กันเลยทีเดียวนะครับเงินเดือนได้เดือนละ 15,000 บาทนะครับสำหรับภาพนี้ก็เป็นข่าวประกาศนะครับจากทางกรมการปกครองนั่นเองนะครับก็ตามโครงการพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับพุทธศักราช 2563 นั่นเองนะครับเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายน ณ ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอทั่วประเทศนะครับ ก็ลักษณะงานนะครับนายเอกก็จะชี้แจงดังนี้นะครับเป็นข้อๆตามภาพนี้เลยนะครับลักษณะงานที่จะไปทำนั้นนะครับก็ 1 เลยนะครับเป็นการปฏิบัติงานด้านการจัดเก็บข้อมูลในระดับพื้นที่หมู่บ้านตำบลและก็อำเภอนะครับ ข้อที่2นะครับปฏิบัติงานด้านการบันทึกข้อมูล ข้อที่3นะครับปฏิบัติงานด้านการประสานงานข้อที่4นะครับปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ สำหรับขั้นตอนในการคัดเลือกนะครับลูกจ้างเหมาบริการตามโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการนั้นนะครับก็จะมีอัตราจ้างบริการเนี่ย 15,000 บาทต่อเดือนนะครับตำบลละ 2 อัตรารวม 14,510 อัตรานะครับก็จะย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันที่รับสมัครเนี่ยก็คือวันที่ 15 นะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 วันที่ 15 เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายในการยื่นเรื่องนะครับใบสมัครด้วยตนเองณที่ว่าการอำเภอนะครับในเวลาราชการโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการสมัครคัดเลือกแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาดูคุณสมบัติกันนะครับคุณสมบัติข้อที่1นะครับเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย ข้อที่2มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นับถึงวันสุดท้ายของวันรับสมัครก็คือวันที่ 15 กันยายน 2563 ใครที่เกิดวันที่ 15 แล้วอายุครบ 18 ปีพอดีในวันที่ 15 กันยายนนี้ก็สามารถสมัครได้นั่นเองนะครับข้อที่ 3 เป็นผู้ที่ได้รับวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าได้ไม่ต่ำกว่านี้ในทุกสาขาวิชานะครับไม่ว่าจะจบสาขาใดๆก็สามารถสมัครงานนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะจบจากสถาบันการศึกษาทั้งในต่างประเทศหรือจากที่จบจากที่ในกพ.รับรองก็สามารถสมัครได้ทั้งหมดทุกมหาวิทยาลัยเลยนะครับข้อที่ 4 เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามทะเบียนราษฎร์นะครับในตำบลนั้นนะครับไม่น้อยกว่า 6 เดือนเพราะในการรับสมัครนั้นนะครับก็จะสิ้นสุดเนี่ยในวันที่ 15 กันยายนนับตั้งแต่ที่เราย้ายเข้ามาอยู่จนถึงวันที่ 15 กันยายนก็จะต้องไม่น้อยกว่า 6 เดือนนั่นเองนะครับถ้าย้อนไปก็จะต้องย้ายมาอยู่ในทะเบียนบ้านนะครับประมาณวันที่ 15 มีนาคมนั่นเองนะครับก็จะนับรวมเนี่ยถึงเดือนกันยายนก็จะครบ 6 เดือนพอดีนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องคุณสมบัติตรงนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ของอำเภอได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ชัดและชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าในแต่ละกรณีในแต่ละบุคคลนะครับจะไม่เหมือนกันสำหรับในเรื่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของการที่สมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะดำเนินเรื่องไปถึงวันที่ 17 กันยายน 2563 นะครับวันที่ 17 นั้นจะมีการประกาศรายชื่อของผู้สมัครว่าใน1ตำบลนั้นนะครับ จะมีผู้ที่สมัครเข้ามาเนี่ยกี่คนนะครับและดำเนินการต่อไปจนถึงวันที่ 19 และวันที่ 20 ก็จะมีการดำเนินการคัดเลือกลูกจ้างบริการโดยวิธีการคัดเลือกจะแบ่งออกเป็น2ภาคนะครับก็จะต้องมีการทดสอบนะครับภาคความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานนะครับนายเอกก็ ย้ำชัดได้เลยตรงนี้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในการกรอกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับความสามารถทางด้านการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆท่านจะต้องมีนะครับทักษะโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Excel ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Microsoft Word ต่างๆนะครับที่ตามสำนักงาน ของทางราชการต่างๆใช้งานกันอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับท่านก็จะต้องมีทักษะมีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานตรงนี้เพราะการปฏิบัติงานนั้นจะต้องมีการบันทึกข้อมูลด้วยนั่นเองและปัจจุบันนี้ในการบันทึกข้อมูลก็จะต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการบันทึกข้อมูลนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีความสามารถในด้านการใช้งานคอมพิวเตอร์มีทักษะในด้านการใช้งานโปรแกรมต่างๆด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้เป็นหัวข้อที่1นะครับสำหรับภาคที่2เป็นภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับจากทางหน่วยงานก็จะต้องมีการตรวจสอบว่าท่านเนี่ยมีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใดบุคลิกภาพเป็นอย่างไรอย่างนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นภาคที่จะต้องมีการแข่งขันกันเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทั้งภาคความรู้และภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ยนะครับในภาคความเหมาะสมเนี่ยน่าจะเป็นการสัมภาษณ์และเป็นการพูดคุยสอบถามทัศนคติอะไรต่างๆกันนะครับก็แล้วแต่อำเภอแล้วแต่ตำบลนั้นนะครับต้องการบุคคลอย่างไรนะครับก็น่าจะต้องมีการทดสอบกันก็ต้องรอฟังการประกาศกันนะครับตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 20 กันยายนนะครับถัดไปนะครับเมื่อไปถึงวันที่ 25 กันยายนก็จะเป็นการประกาศผลการคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดแล้วนะครับเมื่อประกาศผลเรียบร้อยแล้วก็จะรู้แล้วนะครับว่าใครบ้างที่ผ่านการคัดเลือกนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหลายๆคนที่ผ่านการคัดเลือกตรงนี้นะครับดำเนินการต่อไปถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะครับก็จะมีการเรียกมานะครับรายงานตัวนะครับและลงนามในสัญญาข้อตกลงการจ้างงาน 12 เดือนต่างๆก็ต้องมาเซ็นเอกสารนะครับต่างๆและก็มารายงานตัวให้ตรงตามวันนะครับก็คือวันที่ 1 ตุลาคมและเริ่มปฏิบัติงานตามหน้าที่ความเหมาะสมได้ทันทีนะครับก็คือเริ่มงานในวันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปเลยนั่นเองนะครับถ้าใครสงสัยข้อมูลจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ต้องไปที่ว่าการอำเภอ 878 แห่งทั่วประเทศไทยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลนี้จากกรมการปกครองด้วยนะครับสำหรับหลักฐานนั้นนะครับท่านจะต้องเตรียมหลักฐานใดๆบ้างนะครับสำหรับหลายคนหลายท่านนะครับก็อาจจะมีความกระตือรือร้นในการสมัครงานตรงนี้นะครับรายการที่1นะครับก็จะเป็นรูปถ่ายหน้าตรงนะครับขนาด1นิ้วคูณ 1.5 นิ้วนะครับไม่สวมหมวกและไม่สวมแว่นตาดำถ่ายมาแล้วไม่เกิน1ปีจำนวน1ใบนะครับ รายการถัดไปนะครับก็จะเป็นสำเนาปริญญาบัตรและสำเนาระเบียนแสดงผลการศึกษานั่นเองนะครับก็คือเรียกง่ายๆว่า transcript นั่นเองท่านจะต้องเตรียมมาอย่างน้อย1ฉบับนะครับก็เป็นฉบับถ่ายเอกสารก็ได้นะครับที่แสดงว่าเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษาตรงตามประกาศรับสมัครนะครับโดยต้องสำเร็จการศึกษาและได้รับการอนุมัติจากผู้ที่มีอำนาจอนุมัติเนี่ยภายในวันปิดรับสมัคร 15 กันยายนนะครับก็จะต้องให้ทันภายในวันที่ 15 นั่นเองนะครับกรณีไม่สามารถนำสำเนาปริญญาบัตรมายื่นพร้อมใบสมัครสอบได้ให้นำหนังสือรับรองคุณวุฒิที่สถานศึกษาออกให้โดยให้ระบุวันที่ที่ได้รับอนุมัติให้สำเร็จการศึกษาซึ่งต้องอยู่ภายในวันที่ปิดรับสมัครก็คือต้องอยู่ภายในวันที่ 15 กันยายน 2563 นั่นเองนะครับนำมายื่นแทนได้นะครับสำหรับรายการถัดไปท่านจะต้องเตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนจำนวน 1 ฉบับนะครับรายการถัดไปเป็นสำเนาทะเบียนบ้านจำนวน 1 ฉบับนะครับ รายการถัดไปเป็นใบรับรองแพทย์นะครับซึ่งต้องออกไม่เกิน 1 เดือนและแสดงว่าต้องไม่เป็นโรคที่ต้องห้ามตามที่กฎของกพ.กำหนดนั่นเองนะครับสำหรับหลักฐานอื่นๆเช่นสำเนาใบเปลี่ยนชื่อตัวและนามสกุลในกรณีชื่อตัวและนามสกุลในใบสมัครไม่ตรงกันเป็นต้นก็ต้องเตรียมมาด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ อันนี้จะต้องเตรียมฉบับถ่ายเอกสารจำนวนอย่างน้อย 1 ฉบับนะครับและก็เอกสารหลักฐานทุกฉบับนะครับผู้สมัครจะต้องเขียนรับรองว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อและระบุวันที่และระบุเลขประจำตัวสอบและเขียนชื่อตัวชื่อสกุลตัวบรรจงไว้มุมบนด้านขวาทุกหน้าของสำเนาเอกสารด้วยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ผมได้นำมาฝากกับทุกท่านทุกคนที่ได้รับชมรับฟังคลิปข่าวสารนี้อยู่นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นข่าวดีกับหลายๆท่านหลายๆคนที่กำลังว่างงานอยู่นะครับและกำลังหางานอยู่ณขณะนี้นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอทั่วประเทศไทยเลยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันแรกนะครับก็น่าจะมีคนไปสมัครเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับแล้วแต่ในละพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็อาจจะยังไม่มีคนที่ทราบข่าวนี้เลยก็เป็นได้นะครับถ้าใครที่รับชมรับฟังคลิปข่าวสารนี้อยู่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมให้เดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ ได้เลยนะครับในเรื่องของการจ้างงานตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ